นะครับ ลูกค้ามีปัญหาเรื่องผมบางเส้นเล็กนะครับ แล้วก็บิน ทีนี้เราก็มาปรับโครงสร้างผมเพื่อที่ให้ผมดูพองมีวอลลุ่ม สิ่งที่ได้ในวันนี้ก็คือ ได้ผมใหม่ทรงใหม่แล้วก็อายุลดไปเลยไหนพี่มีอะไรจะบอกกับคนที่จะมาตัดผมร้านทรงไหนมั่งครับ
อ๋อ เยี่ยมมากค่ะสื่อสารกับลูกค้า ทำความเข้าใจแล้วก็พยายามมอบสิ่งที่ลูกค้าต้องการสุดยอดค่ะ
ก็คือเข้าใจในสิ่งที่ลูกค้าอยากได้แล้วก็ตอบโจทย์ในสิ่งที่ลูกค้าต้องการเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วพี่รู้จักร้านทางไหนเอ่ย
YouTube ค่ะ
อันนี้ก็คือมาจาก YouTube นะครับ
ค่ะ
โอเค นี่นะครับเนี่ยข้างหลังทุยสวยมากเลยครับ บอกแล้วตัดผมร้านนี้ลดอายุได้เยอะเลย <laughs> ขอบคุณครับถ่ายเต็มตัวเลยโอเค สะบัดเสยให้แว่นดูหน่อยโอเคพี่ อันนี้เราไม่ได้เซ็ตทรงเลยใช่ไหมพี่เนาะอันนี้ก็คือเราเป่าอย่างเดียวเนาะ
อืมใช่ ใช่ เป่าอย่างเดียวได้เลยเป่าอย่างเดียวได้เลย
ก็คือเป็นทรงเลยใช
แบบที่ต้องการค่ะดูแลง่าย
่ โอเค
ค่ะแล้ว สาดเป่า ไปเลย
ใช่โอเคเลย ครับ
ที่มาบ้านแขมวันนี้จะมาแล้วพอดีบังเอิญ YouTube ขึ้นมาพอดีเลย
อ๋อ
เอ๊ะ ได้เลย
ที่เราจะ
สวัสดีครับผมช่างแว่นร้านทรงไหนนะครับวันนี้มีเคสมาแก้ทรงกันนะครับผมลูกค้าค่อนข้างเส้นเล็กนะครับแล้วก็ได้ไปซอยมาแล้วผมบินมากเลยนะครับแล้วก็ มาทำการปรับเปลี่ยนทรงกันตอนนี้ก็สระผมเรียบร้อยแล้วก็บำรุงให้พี่ลูกค้าแล้วนะครับ แล้วก็มาขึ้นกรอบทรงกันเลยนะครับตอนนี้ก็หวีผมเพื่อที่จะแบ่งผมแล้วก็ตัดซอยนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่มีเส้นผมเส้นเล็กประมาณนี้นะครับไม่แนะนำให้สไลด์ขึ้นสูงแบบนี้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้ผมนั้นบิน มันจะไม่ไล่ชั้นนะครับ มันจะบินแล้วก็จะฟู ทีนี้ก็จะเป็นปัญหานะครับในการใช้ชีวิต อย่างเคสนี้ก็ มาปรับเปลี่ยนทรงมาแก้ทรงกับทางเรานะครับ ตอนนี้ช่างแว่นก็กำลังแบ่งผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อที่จะขึ้นทรงบ๊อบนะครับ เราก็กำหนดความยาวกันว่าเราจะเอาขึ้นทุยแค่ไหนนะครับ อันนี้เราก็แบ่งผมแล้วก็จับยกขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นชั้น layer ชั้นทุย แล้วเราก็มาเก็บกำหนดความยาวอีกทีหนึ่ง นะครับ นี่เราก็จะได้จุดกำหนดทุยเรียบร้อย ทีนี้ก็จะมาตัด ความยาวตรงคอกันนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ความยาวที่เรากำหนด เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาสร้างจุดทุยนะครับ ว่าอยากได้ทุยแค่ไหน จุดนี้คือตัวกำหนดนะครับว่าอยากได้ทุยแค่ไหน เราก็ค่อยๆโน้มหวีแล้วก็ใช้กรรไกรค่อยๆ layer ขึ้นไปข้างบนนะครับ ทำแบบนี้จนครบนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับทุกคน การตัดผมบ๊อบแบบนี้ถ้าผมไม่ได้ยืดก็คือไม่มีปัญหาเลยนะครับ ผมจะงุ้มเวลาเราเป่า ผมก็จะงุ้มเข้าอัตโนมัติเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นผมยืดมาตัดแบบนี้ไม่มีทางที่เขาจะงุ้มเข้าแล้วก็พองเลยนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ลูกค้าเข้ามาให้เรา ตัดผมนี่สิ่งแรกที่ต้องถามเลยว่าลูกค้าได้ยืดผมมาไหมลูกค้าได้ทำอะไรมาบ้าง พอเรารู้ว่าลูกค้าทำอะไรมาบ้าง ทีนี้เราก็ จัดการในการเปลี่ยนทรงผมให้กับลูกค้าเลยนะครับว่า ลูกค้าเหมาะกับทรงไหน ลูกค้าด้อยตรงไหน เราก็ จัดการแล้วก็อธิบายก่อนที่จะทำการตัดซอยนะครับทุกคน ส่วนร้านทรงไหนของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านฉางนะครับ บ้านฉางระยองนะครับ ติดกับสน.บ้านฉางเลยนะครับ หรือว่าเข้าใน Google Map นะครับ พิมพ์คำว่าร้านทรงไหนก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวช่างแว่นจะ ขึ้น Google Map ให้นะครับทางหน้าจอ แล้วก็ร้านจะเปิด 10 โมงและรับคิวสุดท้าย 1 ทุ่มนะครับทุกคนร้านหยุดทุกวันพุธนะครับ ค่าซอยผมอยู่ที่ 500 บาทนะครับถ้าเป็นผมยืดแล้วก็มา layer มาเก็บทรงทางร้านจะคิด 600 บาทนะครับ รวมสระซอยแล้วก็จะ train วิธีการเป่า ผมด้วยไดร์โดยที่ไม่ได้เซตทรงนะครับทุกคน ใครที่อยากมาตัดนะครับ ต้องโทรมาเช็คคิวก่อนนะครับหรือเข้าไปในเพจร้านทรงไหนนะครับแล้วก็ทักแชทมาถามนะครับว่า มีคิวว่างกี่โมงบ้างนะครับเพราะว่ามีหลายท่านเลยนะครับที่ walk in มาแล้วไม่ได้ตัดเพราะว่าไม่ได้จองคิว มันก็รับคิวไม่ได้นะครับเพราะว่าทางร้านของเราจะมีคิวรันอยู่ตลอดเลยนะครับ ต้องโทรมาเช็คคิวก่อนที่จะมานะครับเดี๋ยวผมจะ ขึ้นเบอร์โทรแล้วก็ Google Map ให้นะครับแล้วก็มีไลน์ติดต่อเดี๋ยวช่างแว่นจะทิ้งไลน์ของช่างแว่นไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเชื่อมช่อนะครับ เพื่อที่จะมารับจุดทุย แล้วก็ทำการหวีแล้วก็กำหนด จุดตกให้ลงมารับทุยพอดีนะครับเพื่อนๆลองสังเกตนะครับ ผมก็จะไม่ได้ยกจนสูงเกินไปนะครับ ก็จะเอียงมา 45 องศาแล้วก็ตะแคงเพื่อที่จะงุ้มเข้าทุกช่อนะครับ ก็จะค่อยๆเก็บกันไปนะครับ แล้วก็จะเก็บผมเปียกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเป่า รีเช็คพอเราเป่าเสร็จ เราก็จะมาเก็บแห้งอีกทีหนึ่งนะครับพอเก็บแห้งเสร็จทีนี้ก็เป่าให้ลูกค้าดูแล้วก็เทรนให้พี่เขาว่าวิธีการเป่าเป่ายังไง แล้วก็กลับไปใช้ชีวิต เหมือนกับ อยู่ร้านเลยก็คืออยู่ร้านเป็นแบบไหนกลับไปที่บ้านก็จะเป็นแบบนั้นนะครับอันนี้คือเสน่ห์ของที่ร้านเราก็คือจะไม่ใช้แปรงไดร์ ก็คือจะ ใช้แค่ลมไดร์เป่าเท่านั้นนะครับทุกคน สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ผมเส้นเล็กผมบางที่เป็น เหมือนพี่ในคลิปท่านนี้นะครับ อยากให้ลองเปิดใจดูนะครับลองเปลี่ยนทรงผมดูนะครับการไว้ผมยาวแล้วผมบางผมเส้นเล็กไม่ได้ช่วยทำให้เรา ดูดีขึ้นหรือว่าไม่ได้ช่วยให้ผมมันหนาขึ้นนะครับ ถ้าผมเส้นเล็กบางแล้วพี่ไว้ยาวแต่ว่า ผมบินผมไม่เป็นทรงอะครับมันก็กระเซาะกระเซิงนะครับทุกคนแต่ถ้าเราตัดให้ผม ดูหนาขึ้นดูพองดูมีวอลลุ่มโดยที่เราไม่ได้เซ็ต ตัดให้เป็นธรรมชาติของเขาเราจะใช้ชีวิตง่ายขึ้นและที่สำคัญเลยนะครับพี่ พี่จะดูเด็กกว่าเดิมเยอะมากเยอะมากกว่าที่จะปล่อยผมยาวฟูแล้วก็มัดนะครับทุกคน การมัดผมไม่ได้ดีเลยนะครับ ยิ่งเรามัดผมลากผมเราก็จะล้างพอล้าง เสร็จทีนี้รากผมมันก็หลุดร่วงไปอีกนะครับก็จะเป็นลูปวนอยู่กันแบบนี้เหมือนเดิมเหมือนที่ผมเคยพูดใน คลิปที่เรื่องว่าหน้ากลมตัดผมทรงไหนดีนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องรากผมวิธีการดูแลรักษานะครับ เนี่ยก็อยากให้พี่ๆลองเปิดใจมาเปลี่ยนทรงผมกันนะครับ เราก็ดูรูปหน้าก็คือให้ช่างวิเคราะห์นะครับว่ารูปหน้าแบบนี้โครงหน้าแบบนี้เส้นผมแบบนี้ควรที่จะตัดสั้นแบบไหนให้มันมีเนื้อผมให้มันพองขึ้นมานะครับตอนนี้ช่างแว่นเขากำลัง layer ช่อหน้านะครับเพื่อที่จะเวลาลูกค้าเสยขึ้นก็จะมี texture เป็นริ้วริ้วริ้วเข้าล็อกก็คือจะทำให้ ผมงุ้มเข้าแล้วก็มี volume นะครับนี่อันนี้ก็คือการกำหนด ความยาวช่อล่างฐานล่างเพื่อให้ช่อบนมารับนะครับ ช่างแว่นก็จะค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆค่อยๆเก็บนะครับ ทีนี้เราก็มาเก็บฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับให้เหมือนกัน ก็กำหนดฐาน จุดตก ของฝั่งนี้ใช้มือทาบตรงหูก่อนแล้วเราก็ ค่อยๆพอยคัดไปนะครับทุกคน อันนี้อาจจะเป็นคำพูด ของภาษาช่างนิดนึงนะครับ โอเค ก็จะค่อยๆเก็บไปนะครับดูกันเพลินๆดูแบบ ดูให้เห็นความแตกต่างนะครับพี่ๆยังไงถ้า คลิปมีประโยชน์ก็กด Subscribe นะครับหรือว่าเข้ามาพูดคุยกับช่างแว่นได้นะครับในคอมเมนต์นะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับช่างแว่นอ่านหมดทุกคอมเมนต์นะครับ อยากได้แบบไหนมีปัญหาเกี่ยวกับผมยังไงโครงหน้าแบบไหน ควรจะตัดทรงไหนพิมพ์มาคุยกันได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวช่างแว่นจะเข้าไปตอบแล้วก็จะ พอมีเคสนางแบบที่มาตัดผมก็จะทำคลิปแล้วเอามาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับเนี่ยครับอย่างเคสพี่คนนี้นะครับก็ เจอร้านผมใน YouTube แล้วก็ เข้ามานัดคิวก็คือ ไลน์มาแล้วก็ทักแชทมาในเพจ แล้วก็นัดคิวกันนะครับทุกคนเห็นไหมครับ เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มจะได้ layer กรอบหน้าแล้วนะครับอันนี้ก็จะให้พี่ลูกค้าตะแคงนะครับเพื่อที่จะเรากำหนด กรอบที่กรอบผมที่จะไปรับตรงคางนะครับ นี่ <laughs> ตอนนี้เราก็จะมาเป่า recheck ผมกันแล้วนะครับ อันนี้ก็คือจะให้พี่ลูกค้านะครับก้มเป่านะครับ ก้มเป่าเพื่อที่จะดันโคนแล้วก็จะมา recheck กันว่าตรงไหนยังแลบตรงไหนฟูตรงไหน ไม่เข้าทรง เดี๋ยวเราก็มาเก็บกันอีกทีตอนแห้งนะครับ เนี่ยก็คือเป่าให้เห็นเลยนะครับว่าเป่าทุกขั้นตอนไม่มีไดกบเพราะว่าถ้าเราใช้แปรงเราจะไม่เห็นงานจริงๆเลยนะครับว่าเราต้องเก็บตรงไหน อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของทางร้านหรือว่าเป็นเสน่ห์ของที่ร้านเรานะครับทุกคน อยู่ร้านออกไปแบบไหนกลับไปบ้านไปเป่าก็จะได้เหมือนอยู่ที่ร้านเลยนะครับใช้ชีวิตง่ายและที่สำคัญ พี่จะดูเด็กขึ้นเยอะเลยครับ <laughs> ใครมีปัญหาตรงไหนยังไงทักมาสอบถามได้เข้ามาคอมเมนต์คุยกับช่างแว่นได้นะครับ หลังจากที่เราเป่า จนโคนแห้งนะครับ เราก็จะใช้ลมเย็นนะครับพี่ๆ พอก้มแล้วก็เอาไดร์เป่าหนังศีรษะจนแห้งแล้วนะครับ เราก็ใช้ลมเย็นนะครับ ย้อนโคนขึ้นมาทำแบบช่างแว่นเลยนะครับ ย้อนโคนขึ้นมา ผมก็จะมีวอลลุ่มและเข้าล็อก ทุกช่อเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสน่ห์ของ cutting ของที่ร้านนะครับ ก็คือ เวลาเราเสยขึ้นมา ผมก็จะเข้าทรงโดยที่ไม่ต้องใช้แปรงเลยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆอันนี้ก็คือกรอบทรง แต่เรายังไม่ได้เก็บรายละเอียด อันนี้คือแค่กรอบทรงนะครับ เพราะว่ายังต้องเก็บรายละเอียดทรงอีกนี่ข้างหลังก็จะขึ้นทุยเลยนะครับ แล้วผมก็จะมี volume มี texture พองดูหนาดูเข้าทรง และที่สำคัญ หน้าเด็กจริงๆนะครับทุกคน ลองเปิดใจนะครับ ช่างแว่นเชียร์ให้ตัดผมสั้นเถอะครับ อย่าปล่อยให้ผมยาว แล้วมันจะดูโทรมอะครับ พอพี่ปล่อยยาวเสร็จมัดก็โทรมเหมือนเดิม ตอนนี้เราก็จะมาเก็บรายละเอียดทีละช่อทีละช่อนะครับ ว่าตรงไหนยังทื่อเราก็เก็บนะครับ ตรงไหนบางเราก็ทำให้หนานะครับ ตรงที่หนาเราก็เจาะ ทำให้มัน ผิวบางแล้วก็เข้าล็อกไม่ทื่อจนเกินไป พอลูกค้าเสยมันก็จะเข้าล็อกแล้วก็จะ มีวอลลุ่มพองเข้าที่เลยนะครับ เห็นไหมครับว่า คือ ตัดเปียก พอตัดเปียกเสร็จปุ๊บมาเป่าให้แห้ง พอเป่าแห้งเสร็จแล้วก็มาเก็บรายละเอียดอีก เพราะฉะนั้น เวลาลูกค้ากลับไปใช้ชีวิตที่บ้าน ลูกค้าก็จะเหมือนสวยเหมือนตอนอยู่ที่ร้านเลยครับทุกคน
วันนี้ได้มาบ้านฉางมาแล้ววันนี้จะมาแล้วพอดีบังเอิญ YouTube ขึ้นมาพอดีเลย
อ๋อ
<laughs> ได้เลยจังหวะ
พอเราก้มเป่าจนหนังศีรษะเราแห้งทีนี้เราใช้เย็นๆย้อนขึ้นมาตรงขอบ ย้อนปุ๊บ มันจะทำให้ผมเราพองและมี volume แบบธรรมชาติ ผมจะแล้วก็มี texture ผมขึ้นมาเลย ที่เราเสยเราสะบัดลงได้เลย มันก็จะเข้าหรอก
คือหลังจากก็อย่าง
แค่นี้เลย
ได้เลย
แค่นี้เลย
แต่ว่าถ้าเป็นผมยาว
ถ้าอยากให้เขาตรงผมก็จะใช้นี้อะไรได้ได้ คือมันเข้าหลอกของเขาเลย แต่ผมยาวก็จับผมตรง นี้ ตรงนี้ก็ทำตรงขึ้นมา แล้วให้ผมก็คือจากตรงนี้ก็คือตรงนี้ตามเข้ามาก็คืออย่างที่บอกคือมันจะก้มไปปุ๊บแล้วเราก็จับตรงนี้
ใช้ได้แชมพูได้ไหมคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่จาก สาวผมบินตอนนี้มา <laughs> ผมไม่บินแล้วมีเนื้อผมนะครับ ลูกค้ามีปัญหาเรื่องผมบางเส้นเล็กนะครับ แล้วก็บินทีนี้เราก็มาปรับโครงสร้างผมเพื่อที่ให้ผมดู พองมีวอลลุ่ม สิ่งที่ได้ในวันนี้ก็คือ ได้ผมใหม่ทรงใหม่แล้วก็อายุลดไปเลยไหนพี่มีอะไรจะบอกกับคนที่จะมาตัดผมร้านทรงไหนมั่งครับ
เอ่ เยี่ยมมากค่ะสื่อสารกับลูกค้า ทำความเข้าใจแล้วก็พยายามมอบสิ่งที่ลูกค้าต้องการ ยอดค่ะ
ก็คือเข้าใจในสิ่งที่ลูกค้าอยากได้แล้วก็ตอบโจทย์ในสิ่งที่ลูกค้าต้องการเนาะ
ใช่
แล้วพี่รู้จักร้านทางไหนเอ่ย
ค่ะ YouTube ค่ะ
อันนี้ก็คือมาจาก YouTube นะครับ
ค่ะ
โอเค นี่นะครับเนี่ยข้างหลังทุยสวยมากเลยครับ บอกแล้วตัดผมร้านนี้ลดอายุได้เยอะเลย <laughs> ขอบคุณครับ โอเคครับเดี๋ยวแว่นขอถ่ายแบบ Full body หน่อย ตัวเลย ถ่ายเต็มตัวเลยโอเค สะบัดเสยให้แว่นดูหน่อยโอเคพี่ เนี่ยอันนี้เราไม่ได้เซ็ตทรงเลยใช่ไหมพี่เนาะอันนี้ก็คือเราเป่าอย่างเดียวเนาะ
อืมใช่ ใช่ เป่าอย่างเดียวได้เลย
ก็คือเป็นทรงเลยใช
แบบที่ต้องการใช่ดูแลง่าย
่ โอเค
สระแล้ว สระเป่า ไปเลย
ใช่โอเคเลย ครับ